คลิปนี้เราอยู่กันที่ ต้นโชคเก้าชั้นอีกแล้วครับ นี่นะ นี่ใบใหม่ครับ ออกเป็นมิ้นท์ไปแล้วครับ เพราะจาก ฝักเดียวกันนะ นี่ก็บอกนะครับ นี่ก็ไปทางเดียวกันเลยนะ คล้ายๆกันเลย มันออกเป็นด่างๆเป็นมิ้นท์ เหมือนคล้ายๆ อะไรอะ หินอ่อนนะครับ เป็นหินอ่อนนะ นี่ฉลับ นี่ออกฉลับ 3-4 ต้นนะจากแม่เดียวกันนะ ไปคนละทางหมดเลยนะ จะไม่เหมือนกันเลยนะ เนี่ย นี่แม่เดียวกันนะ นี่ก็ใช่ครับ ไม้เพิ่งเริ่มโตนะครับ เริ่มกระโดดไซส์ใบนะ ต้องเปลี่ยนกระถางหมดเลย ต้องเปลี่ยนกระถางใหม่นะครับ นี่ลาก มาถึง ก้นกระถาง ต้นนี้มี2ยอดครับ เคยยกยอดไปแล้วนะ ต้นนี้เคยยกยอด เลยพามาอัปเดตให้รับชมครับ โชคเก้าชั้นครับสายโชคเก้าชั้นนะครับ ใครไม่ใช่โชคเก้าชั้นไม่ชอบก็เลื่อนผ่านได้ครับ ไม่ว่ากันครับ นี่ครับ โชคเก้าชั้น เป็นหินอ่อนไปแล้วครับ เขี้ยวหินอ่อน ต้นนี้ก็ใช้นะ แม่เดียวกันครับ ฉลับฉลับ นี่ก็ใช่ครับ นี่เริ่มออกดอกสามาแล้วนะ นี่เป็น ออกเป็นทางดำไปเลยครับ ออกเป็นดำๆไปแล้วนะออกสามาเหมือนกันนะ โชคชั้นจะออกสามาก่อนนะอย่างเงี้ยผมว่าไม่ติดหรอก นี่ใบมันจะออกงิกๆยังไงไม่รู้ออกเป็นติดดำไปแล้วครับ ครับผม นี่ต้นหนึ่งนะครับ ด่าง มีด่างเป็นฉลับ ติดชมพูนิดๆหน่อยๆครับ นี่ใบไม้ครับ รอการเปลี่ยนกระถางครับไม้เริ่มโตครับ ครับผม คลิปนี้ต้องขอขอบคุณทุกการรับชมครับสายโชคเก้าชั้นครับ สวัสดีครับ คลิปหน้าเจอกันใหม่ครับ